วันนี้พวกเราอยู่กันที่
เยาวราช
วันนี้พวกเรามาเดินเล่นกันที่เยาวราชนะครับ
ก็จะเดินเที่ยวไปเรื่อย
เที่ยวไปเรื่อยเลย ซื้ออะไรเจออะไรน่ากินเราก็ซื้อ
ใช่ ใช่
ไม่น่ากินเราก็ซื้อ
ใช่
ซื้อหมด
ใช่
เพราะรวยมาก
เจ็ด
ตอนนี้สามทุ่ม
คนยังเยอะ
ใช่สามทุ่มคนก็เยอะมาก
เยอะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มากินครับ แล้วก็มาถ่ายรูป ทุกคนอวดแว่นใหม่ ยี่สิบบาทนะครับ
ไปซื้อที่ไหนมา
แว่นยี่สิบบาท ร้านยี่สิบ <laughs> มันก็เลยเหลือแค่ยี่สิบบาทครับ
เออ
แต่แค่สิ่งแฟน
อ๋อ กินปลาหมึกอีกแล้ว
วันนี้ไม่หกนะครับ
โอ้ยรอ
วันนี้ปลาหมึกไม่หกนะครับ
วันนี้ <laughs> วันนี้ปลาหมึกไม่หล่นนะฮะ
ครับไม่เอาฮาครับ
ไม่ว่าจะไปงานไหนเราก็กินแต่ปลาหมึก
เผ็ดเนาะ เผ็ด
ปลาหมึก forever
เฮ้ย
มีอะไรเปล่า
ของกินน่ากินเยอะมาก
ใช่ทางเส้นก็เป็นของกินหมดเลย นี่แวะให้รู้กันอีกแล้ว โอ้ยน้ำผลไม้เลยครับ อันนี้คือน้ำอะไรครับ
ทับทิม
นี่เรามาลองชิมน้ำที่พี่เพียมซื้อมา อืม อร่อย
อร่อย
รสชาติเป็นนี่แหละมาทำชิมสดเลยอ่ะ
ทับทิมน้ำทับทิม
อร่อยเหรอ
นี่ร้านสวีทไทม์เยาวราชนะครับ เป็นร้านของหวาน อุ้ย
มีมีอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้พี่แอบโซยอะไรกันหลังกล้องเนี่ย
โอ้ยครับ
แปดสิบบาทครับ
น่ากินมากครับ อันนี้สาคู อืม
หลบหลบนี่ครับ
อร่อย
อืม
อืม
อร่อย
เย็น
เย็นก็ได้ ไม่ได้แล้ว
โอ้
ไม่มีมุกเลย
อร่อย อร่อย
อืม ข้างล่างเป็นสาคู
ข้างบน
ข้างบนเป็นแคนตาลูป
ไม่ได้คิดมุก
เย่
ไม่ไม่ไม่มีมุกไม่มีมุก
ใหม่แก
อร่อย ลองชิม
เป็นแบบซื่อ
ห้าน้อยฝากถือหน่อย ก่อนเลย อืม
ๆเย็น
อร่อย
วันนี้มุกมึกไม่มีกันแล้ว กินกันอย่างเดียว อืม อันนี้ซาลิม
ง่าย
หลดเขา
ไม่ใช่ จะพูดสาหร่ายก็เลยอยู่
เจ็ด
วัดยวน
อ่า
อร่อย
อร่อยนะ
หวาน นี่เป็นร้านขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดเยาวราช ทำกันสดๆเลยนะครับที่นี่ อุ้ยน่ากินมาก เนยนุ่มหนึ่ง รู้ป่ะครับคอมครับ นี่ได้มาแล้วขนมปังของเรา ว้าว เยิ้มๆเลยอ่ะ
อันนี้คือ อะไร
มาไม่ดูไม่ขึ้นวะ
เฮ้ยไม่ใช่นะมันช้อน ไม่ใช่อันนั้นรอด แม่ <laughs> อันนั้นแก้ว เอาอะไร
อันนี้พิซซ่า มาวันนี้สองไม้
พิซซ่าครับ
พิซซ่าเท่าไหร่
หนึ่ง แถวอีก
ผมรอนี้นี่
เอาอะไรเอาอะไรเอาหยิบหยิบหยิบคนละลองดู
อันนี้โมจริงอันนี้โมเดลเอาไว้โชว์
ถ้ากินเป็นไง
ถ้ากินก็ฟันแตกกว่าไอยูโรอ่ะ
กินอะไรกันนะครับ
อันเนี้ย
พี่มีร้านแนะนำ
มาเราต้องมาทานเลยนะครับผมก็เอ่อส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาทานเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวข้าวต้ม อาหารทะเล แล้วก็ ประเภทพวกเกาเหลาก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีหลายอย่างครับก็ถ้าผมแนะนำจริงๆร้านที่เป็นเมนูชาวบ้านเลยแล้วก็คนละแวกนี้กินกันบ่อยแล้วก็ร้านอร่อยแต่ว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่ก็คือร้านก๋วยจั๊บสามวันครับผมอยู่ในซอยแปลงนามท้ายซอยแปลงนามนะครับผมแล้วก็มีร้านหอยร้านตุ้งแช่ครับผมกับร้านหอยป้าจินนี่ขายมาสี่สิบปีกว่าทางซอยเท็กซัสครับผม ก็ ร้านขนมปังน้องแอมครับผมแล้วก็มาทางร้านผมร้านช็อกโกเท็กซัสในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นร้านเอ่อข้าวเหนียวหมูหมูหมูย่างเฉพาะกิจกับ มาวันปกติก็จะมีร้านข้าวผัดตรงร้านข้าวมันไก่แปลงนามตอนกลางวันจะขายข้าวมันไก่ตอนเย็นจะขายเป็นข้าวผัดครับผมเขาพัฒนาฝีมือขึ้นมาดีมากครับผมส่วนขึ้นไปเส้นถนนถนนเส้นหลักที่เยาวราชนะครับผมจะมีทางเอ่อร้านเกาเหลาครับผมชื่อร้านนายเอ็กเกาเหลา เลือดหมูครับผมร้านนั้นอร่อยมากครับผม
พี่เขาก็แนะนำร้านเด็ดไปที่นี่นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นช่องของผม
กดกระดิ่งปรับเตือนทั้งหมดอันนี้
ใช่อ๋อนี่ครับ
อ่าเรียบร้อยครับติดตาม
ขอบคุณมากครับ นี่ครับ นี่ร้านพี่เขานะครับ นี่ ว้าว ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ แอบกินข้าวเหนียวหมูกันแล้ว
หมูปิ้ง
อืม
เอออร่อย
ร้อน
อีกแล้ว
อันนี้แล้ว
มุกมุกนี่เล่นเยอะแล้วเนี่ย
อร่อย
ไอติมมาร์ชเมลโล่
อืม เป็นไงมั่ง
ร้อน
เล่นมุกนี้ยี่สิบรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ยึดช่อง
กลายยึดช่องยึดช่องไปแล้ว
คุณทันทรยึดช่องผมครับ
อันนี้ ของรถครับ
อันนี้บริการส่วนตัวครับ จ้างมาด้วยข้าวเหนียวหมูสองไม้
ใช่ ข้าวหมูมาล่อเลยต้องมา
นี่ครับเป็นบริการส่วนตัว
เฮ้ยใครกัดพิซซ่าไปอะ ใครกัดพิซซ่าไปอันหนึ่งอะ
ผมนี่แหละ อืม อร่อย เฮ้ย โดนยึดช่องอีกแล้ว อ่ะ เราส่งมอบช่องให้กับคุณเฟรม
ครับสวัสดีนะครับทุกคนผมจะไม่มีอะไรจะพูดอะ
เราจะพาไปดูหมูเด้ง
หมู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 เด้งโอ้หมูเด้ง my gosh หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งจริงวันเนี้ย
นี่หมูเด้ง ดูจิตดิดิวดิดิวดิดิวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้ เออเออใกล้จะถึงหมูเด้งแล้วนะคุณผู้ชม
นี่หมูเด้งที่เราพูดถึงไม่เห็นนะแต่ได้ขับรถผ่านเราจะถ่ายให้ดูมันซูมไม่ได้
เราขับไปใกล้ๆดีกว่า
เดี๋ยวก็ถ่ายดูตรงนั้น
ตื่นเต้น
นี
เราถ่ายไป่ใกล้ๆดีกว่า
แล้วมึงไม่ให้มันขึ้นไปก่อนนะ
เออลุ่น
ไป นู่นพี่เนทยังไม่เปิดประตู
วุ่นวายกันจริงๆเลย
อืมวุ่นวาย วุ่นวายเนาะ
พอเมื่อยมาก
เชื่อง่ายๆด้วย
บายบาย นี่เราจะจากลาทุกคนด้วย หมูเด้ง บายบาย
ระวัง
อุ้ยเราไม้มันเสียบ